สวัสดีจ้า สวัสดีตามเคยเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เช้าวันเสาร์ เช้าวันเสาร์ วันเสาร์วันที่เท่าใดแล้ว วันที่ 12 เนาะ มื้อนี้เป็นเงินเดือนออกของคนที่ทำงานให้หลวงเนาะจ้ะเนาะ แต่วีบ่ได้ได้มื้อนี้ วีได้วันที่ 20 เดือนเนาะ กะคือเก่าจ้ะ กำลังสิออกรถ แต่ขอกินกาแฟจักหน่อยก่อน สงสัยติดนิสัยเนาะจ้ะเนาะ พอมานั่งอยู่รถอันนี้มันอยากกินแล้วได้กาแฟนะ เออ จักเป็นหยัง มื้อนี้หั้น มีแต่เพิ่นอยากซื้อปลาแห้งนำ แต่ว่าปลาแห้งเบิดจ้ะ เอาปลาแห้งมาลอง เอามากินแล้วมันแซ่บ ก็เลยบอกให้ลูกส่งมาให้ บัดนี้น้องก็ย่างมาให้ มากินนำ มาขายนำเนาะ เล็กๆ น้อยๆ จั่งพอได้กิน พอได้หยัง หมู่เพิ่นซิมมื้อวานนี่เพิ่นก็ว่าแซ่บๆ ตัวปลาแห้ง ปลาแห้งบ้านเฮา ทำแบบบ้านนอก บ้านนอก บ้านนอกบ้านเฮาจ้ะ บ่แม่น บางคนเพิ่นก็โทรจองใหม่จ้ะ มันแซ่บแฮง มานี่ก็ได้กินแต่อาหารฝรั่ง มันก็อยากเบื่อๆ เนาะ เนาะ กระป๋องน้ำร้อนคือเก่า มาอยู่นอร์เวย์ก็ได้ทำแต่การแต่งานได้จ้ะ บ่เป็นคนนอนเว็นบ่เป็น แล้วก็นั่งอยู่ซื่อๆ บ่เป็น ถ้ามื้อใดวีหยุดนี่วีก็ไปหางานพิเศษ รับจกรับจ็อบจ้ะ ไปหาจักหน่อยนี่ก็ไปหาเก็บผักไม้ป่ามาขายเนี่ย กำลังออกดอกเต็มเลยจ้ะ เต็มโคกเลย ขี่รถผ่านดอกขาวอักลักอยู่ หมากมอเตอร์บาร์ที่ลูกเหลืองๆ นะจ๊ะเนาะ บ้านเฮาบ่มีดอก มันอยู่ที่ประเทศ บ้านเมืองหนาวจั่งมีจ้ะ แล้วก็หมากโบบาปีนี้ หมากบลูเบอร์รี่เนาะ ปีนี้ก็สิหลายจ้ะ หลายคัก ปีกายนี้วีขายหมากบลูเบอร์รี่ ซื้อโซฟาเตียงได้ชุดหนึ่งเด้จ้ะ เออ ไปนี่ได้มื้อละสามถังสี่ถัง ขายได้มื้อละ 2-3 พันโครนละจ้ะ ขายหมากบลูเบอร์รี่จ้ะ บ่ขี้คร้านได้วี วีเป็นคนดุได้ เพราะว่าเป็นคนนอนเว็น บ่นอนเว็นจักเทื่อ บ่อยากนอนเว็น ถ้าบ่มีเวียกมีหยังวีก็หาขี่รถเลาะเนาะ หาขี่รถเลาะเบิ่งหั้นเบิ่งนี่ มีหยังเก็บก็เก็บจ้ะ เก็บหอย เก็บผัก เก็บปู เก็บปลาเนาะจ้ะเนาะ หอยก็มี หอยจุ๊บบ้านเฮาก็มีได้จ้ะ หอยแมงภู่ แล้วก็ปู ปูที่ยำปูม้าลายๆ นั่นก็มีจ้ะ เก็บเอาเบิด อยู่ทะเลเนาะจ้ะเนาะ บ่มี ในบ้านเขา เขาเจ้าบ่เก็บ มีแต่เฮาน่ะเก็บสวน